สถาบันเพิ่มผลผลิตแห่งชาติ จัดงานพิธีมอบรางวัลคุณภาพแห่งชาติ ครั้งที่ ยี่สิบสอง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย เพื่อประกาศเกียรติคุณแก่ สิบ องค์กรไทยที่เปี่ยมไปด้วยศักยภาพ โดยมีนางสาวพิมพัทราวิชัยกุล รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ให้เกียรติเป็นประธานในการมอบรางวัล นอกจากนี้ยังได้มีการสัมภาษณ์พิเศษผู้บริหารองค์กรที่ได้รับรางวัล ที คิว เอ และ ที คิว ซี Plus ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้หัวข้อ ความสำเร็จระดับ World Class ด้วยการขับเคลื่อนองค์กรตามแนวทางเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งชาติ เพื่อแบ่งปันวิสัยทัศน์ในการบริหารจัดการองค์กรได้ทัดเทียมมาตรฐานโลก
รางวัลคุณภาพแห่งชาติ Thailand Quality Award หรือที่รู้จักกันนามว่า ที คิว เอ นะครับ เป็นรางวัลที่เราเพิ่มศักยภาพขององค์กรของบุคลากรทุกๆคนที่เข้ามาอยู่ในร่วม framework นี้นะครับ เรามีระบบกระบวนการจัดการที่เราใช้องค์กรสู่ความเป็นเลิศนะครับ ให้ทุกองค์กรเนี่ยได้เรียนรู้ได้เข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ ไม่เพียงแต่บุคลากรมีความรู้ความสามารถเพิ่มขึ้น ปฏิบัติการมีผลลัพธ์ที่เพิ่มมากขึ้น จะทำให้การเติบโตได้สู่ความยั่งยืน และเป็นความสำเร็จที่ยั่งยืนเองเนี่ยเกิดขึ้นจากการใช้ Business Performance Framework นี้จริงๆเลยครับ
เนื่องจาก พี ที แอล เอ็น จี เราเป็นลูกน้อยของปตท ดังนั้นเนี่ยเรารับเป้าหมายในการดูแลเรื่องความมั่นคงพลังงานนะครับ ซึ่งเป้าหมายเนี่ยเป็นเป้าหมายที่ท้าทาย ดังนั้นการที่เราได้ใช้กรอบการทำงานของ ที คิว เอ เนี่ยมาช่วยเรา แต่ว่าความลำบากเนี่ยไม่ใช่ว่าเราใช้เวลาสั้นๆนะครับ เราทำมา สิบ ปีในการพัฒนานะเราได้ ที คิว ซี ก่อน โดยหลักของ ที คิว เอ แล้วเนี่ยมันเป็นกรอบที่ทำให้องค์กรเราพัฒนาได้อย่างต่อเนื่องนะครับ ไม่มีเป้าหมายไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ ซึ่งในส่วนขององค์กรเองเนี่ยเราก็มีเป้าหมายที่ท้าทายที่จะสามารถที่จะไปสู้ในระดับสากลที่เป็นเป้าหมายใหม่ของทาง พี ที แอล จี ครับ คือความมุ่งมั่นของพนักงานที่รวมกันทั้งองค์กรนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทางสถาบันนะครับ กับข้อมูลป้อนกลับที่จะทำให้เราได้พัฒนาอย่างต่อเนื่อง